สวัสดีครับ ผมโกโก้ ChainatSound จากจังหวัดชัยนาทครับ วันนี้พามาฟังรถหัวเดี่ยว ตอนเดียว REVO ป้ายแดง ออกจากโชว์รูมมา ห้าวันนี่ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ แต่งรถอย่างเดียว ช่วงล่างยางโช้คแม็ก สายสุดสุดทุกอย่างครับ วันนี้เป็นคิวเครื่องเสียง จอดรถกันสองวัน เริ่มต้นจาก DSP Alpine รุ่นใหม่ล่าสุด เอ็กซ์ แปดร้อย โอ้สัมผัสแรกที่ได้ยินเสียง DSP รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เสียงดีกว่ารุ่นเดิมมากๆเลยครับ ตั้งคือวัดวิเคราะห์เสียง โปรแกรมจูนเสียงก็ตัวใหม่ เปิดเพลง จากโทรศัพท์มือถือ แล้วฟังครับ เดี๋ยวค่อยไปดูรายละเอียดการติดตั้งทีหลัง
หน้าหนกโหนกสะโพกคอพายจ้องมองบันท้ายแล้วเพอร้องไอ้ยาไอ้ยาลังกาละไอ้ยาลังกาเด็กไรไม่รู้ว่าอยู่สวยเป็นบา เสียง ตักกะตึกตึกกะตักและหัวใจเต้น เมื่อได้มาเห็นคนโสภา นุ่งยีนตัวใหญ่และใส่เสื้อตัวเอียดแกล้งเดินไปเชียดให้เห็นเต็มตาใส่เครื่องตอนครึ่งและหนึ่งว่าดาราไม่มีแฟนมาหรือว่าแม่มาลาย แล้วใครที่ช่วยพันนี้ ชอบเขาแล้วบางที ทำเพื่อเชี่ยวนาเอาไป หน้าหนกโหนกสะโพกคอพาย จ้องมองมันท้ายแล้วเพอร้องไอ้ยาไอ้ยาลังกาละไอ้ยาลังกาเด็กไรไม่รู้ว่าอยู่สวยเป็นบา แม่ ได้เกี่ยวแขนคู่กับน้องแล้วต้องดูโต ว่าบ่าวเห็นเดินโชว์คงจะอิจฉา อกเหมือนแตงโมตาโตอมคำผมยาวดกดำและงามทั่วกายา ได้เป็นเมียไม่เสียที่เกิดมา อยากห่วงนักหน้าแต่ว่าไม่มี ชอบกันเสียแล้วน้อง ได้แต่ยืนมอง แล้วก็ร้องไอ้ยา โอ้
เดี๋ยวพาไปชม การติดตั้งกันครับ ถึงแหลมกาวซีโร่ รุ่นเสียงดี เสียงกลาง อันนี้แปดนิ้วนะครับ เสียงกลางกาวซีโร่แปดนิ้ว ทำแผงทำฝาหรูหรากันเลย เบาะ เบาะฟอร์จูเนอร์เลยนะครับ REVO หัวเดี่ยวฟอร์จูเนอร์ หน้าจอ ดี พี แอล Pi ฟอนต์ Android ครับ ซับ เจ แอล รุ่นนี้เสียงดีมากครับ ตู้ไม้หลังเบาะ สูตรโกโก้ ChainatSound โน้ตเบสชัดๆ ฟังได้ทั้งในรถและนอกรถ อันนี้ระดับไฮโซกันเลยครับ อยากได้เสียงดี พร้อมงานติดตั้ง ที่มาตรฐานสากล เชิญที่ ChainatSound จังหวัดชัยนาทครับ สวัสดีครับ